ละครสั้นเรื่องขี่ม้าไปเพื่อสิ่งนี้ วันนี้อากาศดีจังเลยนะ ท่านพี่ อะไรอีกล่ะเนี่ย อ๋อ ข้าวเหนียวมะม่วงอยากกินมากเลย อ้าว ว่าแต่อยู่ที่ไหนล่ะ อยู่ที่ประเทศไทย น่าอร่อยมากๆด้วยอยากกิน เออ นะนะนะ ก็ได้ก็ได้ ไปวันนี้เลยนะ เออเออ เราจะไปยังไงล่ะ จะนั่งเครื่องเหรอ จะบ้านะสิ ก็ขี่ม้าไปไง อ๋อค่ะค่ะ ไปไปไป แต่มันจะปิดไหมล่ะ โห ตอนนี้ก็เพิ่งแปดโมงเองน่ะ มันจะปิดอะไร อ่าอ่าไปกันเลย <laughs> ดีใจจังเลยจะได้กินข้าวเหนียวมะม่วงแล้ว พี่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ๋อ เขาเรียกว่ารถ โห พี่เราต้องผ่านน้ำไปอีกเหรอเนี่ย อ๋อ ใช่ใช่ โห เราต้องข้ามภูเขาลูกนี้ไปอีกนะ อ่ะอ่ะไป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 ทางนี้ไปทางนี้ ว้าว ฟาร์มสวยจังเลย โอ้ ต้นซากุระ ว้าว นั่นอะไรอ่ะ อ๋อ เขาเรียกว่าวัวน่ะ อยากไปดูจัง แต่ว่าเราต้องผ่านไปได้ก่อนนะ อ่า ค่ะ อ้าว ใครน่ะ ที่แต่งชุดใส่ชุดสีแดงๆอ่ะ อ๋อ เขาเรียกว่านักเรียนน่ะ นั่นไงข้าวเหนียวมะม่วง ถึงแล้ว เย่เย่เย่ นั่นอะไรอ่ะ เหมือนที่เจออยู่ถนนเลย อ๋อ มันก็รถเหมือนกันน่ะ มีรถกระบะมอเตอร์ไซค์ อ๋อ แต่ว่าเราต้องจอดที่ไหนอ่ะ อ๋อ เราเป็นม้าเหรอเหรอ เราขี่ม้ามางั้นก็ตรงนี้ละกัน ว้าว น่ากินจังเลย แต่ว่าคนเยอะมากเลยอ่ะ ว่าเขายืนทำอะไรกันน่ะ อ่ะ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 อ้าวนี่ คุณ มาแซงผมทำไมเนี่ย อ้าว เออ อะไรเนี่ย อ๋อ ต้องต่อแถวสิคุณ จะมาแซงเลยไม่ได้ อ้าว ฮะ อะไรเนี่ย ต้องต่อแถวด้วยเหรอ รอรอรอ ขอบคุณมากๆนะครับ ไปก่อน เดี๋ยววันหลังมาอุดหนุนใหม่ จ้า โห ข้าวเหนียวมะม่วง ได้มาสักทีแล้ว พี่เราต้องรออีกนานไหมอ่ะ อ๋อ คนก็เหลือแค่นิดเดียวเองแล้วแหละ อีกแป๊บเดียว ค่ะค่ะ ได้มาสักทีข้าวเหนียวมะม่วง เฮ้ย อร่อยก็อร่อย ดีนะวันนี้ได้มา พี่คนหมดแล้วอ่ะ โหโห อ๋อ มาซื้อข้าวเหนียวมะม่วงครับ อ๋อค่ะ แต่ว่าข้าวเหนียวหมดแล้วนะคะ ทำไว้แค่นี้ เหลือแต่มะม่วง <laughs> ฮะฮะ อะอะไรเนี่ย ขี่ม้ามาตั้งไกลได้กินแค่มะม่วง ตั้งใจว่าจะมากินข้าวเหนียวมะม่วง แต่ได้กินแค่มะม่วง นี่มันอะไรเนี่ย